เบิ่งพี่น้อง เห็ดเป็นเหตุสังเกตได้ ผักแม่ใหญ่ Lee เริ่มเหี่ยวแล้ว เฮ้ย ตาย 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 โอ้ย เบิ่งนี่ น่าสงสารจังเลย ต้นไม้ของข่อย ผักข่อย โอ้ย เริ่มออกอาการเหี่ยวแล้วนะคะ แม่ใหญ่ Lee เข้าแต่ป่าหาแต่เห็ดหลาย โอ้ย ผักก็เลยเหี่ยว ไม่ได้รดน้ำ เอ้ย น้อ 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 อย่าฟ้าวตายหนีจากเด้อ ดินจนแห้ง จักหน่อยสิหล่นออกจากกระถางซะแล้ว <laughs> ดอกอันนี้ก็กำลังออกดอก กำลังออกดอก ใกล้จะคริสต์มาส ใกล้คริสต์มาสเพิ่นสิออกดอกเด้ ออกดอกทุกคริสต์มาสเด้ ต้นอันนี้ โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนพุ้นน่ะ เต็มซะ ออกทุกต้นเลย ออกทุกกระถางเลย กำลังสวยกำลังงาม <laughs> เห็ดเป็นเหตุสังเกตได้ ต้นไม้จะเหี่ยวเหี่ยว เพราะว่าไม่ได้รับการดูแล <laughs> ตาลิโตน ตาลิโตน อย่าฟ้าวตายหนีจากกันเด้อ อย่าฟ้าวเหี่ยว อย่าฟ้าวตาย อ้าว ส่ำนี้แหละพี่น้อง หดน้ำกันวันนี้ ฝนกะตก ลมกะแฮง งดเข้าป่าสักวันนะจ๊ะ ดูแลต้นไม้นะจ๊ะ แม่ใหญ่ลี <laughs> โอเค โอเค ยังสวยงามเสยอีก <laughs> ยูฮู ยูฮู ยังสวยอยู่จ้า